เรื่องรักนี้เป็นหน้าที่ดำเอง โดยหนูมา บทที่ 4 ฝากเลี้ยง
เมจิคะ อามีงานด่วนต้องไปโรงงาน หนูอยู่เล่นกับก้อนถ่านที่นี่กับอาชื่นกับพี่โมก่อนได้ไหมคะ แล้วเย็นๆอาจะมารับ
ดวิดบอกกับหลานสาวเสียงอ่อนโยน เด็กหญิงมองหน้าอาตัวเองแล้วหันมามองชื่นชนก สีหน้าดูลังเล แม่อยู่ได้ใช่ไหมคะ ได้สิคะ อาดีใจที่หนูอยู่เล่นกับพี่โม พี่เขาเหงา อยู่บ้านเนี้ยไม่มีเพื่อนเล่น ใช่ไหมพี่โม เธอหันไปขยิบตาให้น้องชาย เด็กชายพยักหน้ารับ อยู่นานๆได้เลยนะ สีหน้าเขาดูเบิกบาน
งั้นผมไปนะ
เขาบอกเธอแล้วหันไปพูดกับหลานสาว
เย็นๆอามารับนะคะ
มือใหญ่ลูบหัวหลานสาวเบาๆ หันมามองเธอก่อนจะเดินออกจากบ้านไป โอ้ย โมจิอุทานลั่น เหนียวดำ มางับพี่ทำไม ก้อนถ่านไม่กัดใครนะ เป็นเด็กดีนะ เด็กหญิงลูบหัวเจ้าหมาน้อย มันไม่ได้กัดจริงหรอก มันชวนเล่นน่ะ โมจิบอก ชื่นชนกปล่อยให้สองเด็กน้อยและหนึ่งหมาเล่นกันอยู่ในห้องนั้น ส่วนตัวเธอลำเลียงอาหารที่เหลือและภาชนะเข้ามาไว้ในครัว เปิดตู้เย็นหยิบกล่องผลไม้ที่ปอกและหั่นไว้แล้ว ออกไปให้เด็กทั้งสองคน มีมะม่วงแก้วขมิ้นกับแอปเปิ้ล มีใครสนใจไหมคะ แม่กินแอปเปิ้ลได้ค่ะ แต่ไม่เคยกินมะม่วงแก้ว แก้วขมิ้นค่ะ นี่ไงสีมันเหลืองๆมั้ง เขาเลยเรียกแก้วขมิ้น เจ้าของบ้านสาวใช้ส้อมจิ๋วจิ้มชิ้นมะม่วงส่งให้เด็กหญิง เปรี้ยวไหมคะ อร่อย โมจิบอกก่อนจะสาธิตด้วยการกัดมะม่วงคำโต งั้นเมลองก็ได้ค่ะ คราวแรกเด็กหญิงทำหน้าเหยนิดๆ ตอนที่กัดชิ้นมะม่วง เปรี้ยวเหรอคะ ชื่นชนกอมยิ้ม นิดนึงค่ะ แต่ก็อร่อยดี แบ่งมะม่วงให้เหนียวดำด้วย เหนียวดำชอบกินของเปรี้ยวๆ เธอชี้ให้ดูเจ้าสี่ขาที่มานั่งลิ้นห้อยอยู่ตรงหน้าเด็กๆ โมดูน้องด้วยนะ พี่นกจะล้างจานก่อน ได้ครับ ช่วงบ่ายอากาศร้อนมาก ชื่นชนกจึงเปิดเครื่องปรับอากาศในห้องอเนกประสงค์ ผลก็คือเย็นสบายจนพากันหลับกลิ้งอยู่หน้าโทรทัศน์จนบ่ายคล้อย เสียงโทรศัพท์ดังนั่นแหละ เจ้าของบ้านสาวจึงได้ลืมตาตื่นขึ้น เธอมองสายเรียกเข้าตาโต ดวิดวิดีโอคอลมา คุณอยู่ที่โรงพยาบาลเหรอ เธอถามทันทีเมื่อเห็นเขา ด้านหลังมีป้ายห้องฉุกเฉินเด่นหรา
ใช่ ที่ประท้วงกันมันคุมไม่อยู่ มีคนบาดเจ็บ
แล้วคุณล่ะ ปลอดภัยดีไหม ถามเขาเสียงตระหนกแต่เขากลับยิ้มกว้างซะอย่างนั้น ยิ้มอะไรอะคุณ หรือคุณแค่มาซื้อกาแฟที่โรงพยาบาล
ผมดีใจที่คุณห่วงผม
ห่วงดิหลานคุณยังอยู่บ้านฉันนะ ตอบกลับอุบอิบหน้าร้อนว่าไปหมด
ผมไม่เป็นอะไร ดูคนเจ็บแล้วผมต้องไปโรงพักต่อไปประกันตัวลูกน้อง ทางผู้บริหารจะเอาเรื่อง ยังไม่รู้เลยว่าจะกลับไปรับหลานได้กี่โมง
เสียงเขาฟังอ่อนอ่อยสีหน้าก็ดูเหนื่อยอ่อน เธอคิดว่ามองเห็นรอยช้ำที่ใบหน้าเขาด้วยทั้งที่มุมปากและโหนกแก้ม เจ็บมากไหม
ฮะ
หน้าคุณมีรอยช้ำ เธอใช้นิ้วแตะที่หน้าตัวเองตรงจุดเดียวกับรอยช้ำของเขา
โดนลูกหลงนิดเดียวหายเจ็บแล้วครับ
คุณจะบอกน้องเมย์เองไหม
ได้ครับ
ชื่นชนกปรับเป็นกล้องหลังแล้วกวาดไปทางที่เด็กๆนอนกันอยู่แล้วพบภาพที่ทำเอายิ้มกว้าง เด็กทั้งสองคนตื่นแล้วตอนนี้เมจินั่งอยู่บนเก้าอี้ทำงานที่มีล้อเลื่อนของเธอมีเด็กชายโมจิช่วยเข็นกลับมาจากห้องน้ำคงพากันไปล้างหน้าหลังจากตื่นนอนเพราะเปียกจากเส้นผมจนถึงอก เดี๋ยวดำเกะกะพี่มากเลย เด็กชายบ่นหมาน้อยที่เดินพันแข้งพันขาอยู่ตลอดแต่ใบหน้ายิ้มแย้มเห็นชัดว่าบ่นด้วยความเอ็นดู น้องเมคะคุณอาจะคุยด้วยค่ะ ชื่นชนกส่งโทรศัพท์ให้หลานสาวได้คุยกับคุณอาหนุ่มส่วนตัวเธอเดินเข้าห้องนอนเพื่อไปหยิบผ้ามาให้เด็กๆเช็ดหน้า กลับออกมาก็ได้ยินเสียงอาหลานคุยกัน
อายังไม่เสร็จงาน จะให้อาเมธไปรับหนูกลับบ้านเรานะคะ
ก้อนถ่านละคะ ไม่วายห่วงเพื่อนเล่น
คงต้องฝากอาชื่นไว้ก่อน เอากลับไปวันนี้จะไม่สะดวก อาต้องไปจัดการอะไรให้อีกหลายอย่าง
เด็กหญิงนั่งนิ่งน้ำตาคลอจนคนมองรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ
คืนนี้หนูนอนกับยายเยาก่อนได้ไหมคะลูก อายังไม่รู้จะกลับบ้านได้กี่โมง
คราวนี้ไม่ใช่แค่คลอคลอแล้วแต่น้ำตาของเด็กน้อยไหลลงมาเป็นสายมือน้อยป้ายน้ำตาป้อยป้อย ชื่นชนกเห็นแล้วเกือบจะร้องไห้ตาม หันไปมองสมาชิกที่เหลือก็เงียบกันไปหมด แม้แต่ข้าวเหนียวดำหมาแสบยังนั่งนิ่งตรงหน้าเด็กน้อยใช้ตีนหน้าวางบนเข่าราวกับจะปลอบโยน น้องเมย์อยากค้างที่นี่กับอาไหมคะ เจ้าของบ้านสาวโพล่งออกมาก่อนจะนึกได้จึงหันไปถามคนปลายสาย คุณไว้ใจฉันไหมดวิดไม่ตอบแต่หันไปถามหลานสาวแทน
เมคะ หนูอยากอยู่กับอาชื่นก่อนไหมคะ
แม่อยู่ได้ไหมคะ หน้ากลมเล็กที่แสนเศร้าหันมามองถามเธอเสียงเบา ได้สิคะอยู่เป็นเพื่อนกันหลายคนสนุกดี
งั้นผมรบกวนด้วยนะครับ
บอกเธอเสร็จก็บอกหลานสาวต่อ
เดี๋ยวอาเมธจะเอาเสื้อผ้าหนูไปส่งให้นะคะ หนูจำอาเมธได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากจริงๆครับชื่น ฝากด้วยนะครับ ผมคงต้องไปแล้ว ยังมีอะไรให้จัดการอีกเยอะ บายครับ บายค่ะน้องเมย์
แล้วเขาก็วางสายไป หิวกันหรือยังคะ อยากกินอะไร แม่กินข้าวมันไก่อีกได้ไหมคะ เด็กหญิงถามเสียงเบา ถามแล้วก็ก้มหน้าลง มือดึงผ้าเช็ดหน้าเล่นง่วนอยู่ ชื่นชนกยอบตัวลงนั่ง เพื่อให้เห็นใบหน้าน้อยนั้นชัดตา แสดงว่าข้าวมันไก่ของอาอร่อยใช่ไหมคะ อร่อยมากค่ะ ดีใจจัง เธอยิ้มเต็มที่ให้เด็กน้อย งั้นเดี๋ยวน้องเมย์กินข้าวมันไก่เนาะ มีก๋วยเตี๋ยวไก่ไหมคะพี่นก น้องชายตัวดีเข้ามากอดคอแล้วอ้อนถาม ทุกครั้งที่ทำข้าวมันไก่ เธอมักจะทำก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกด้วยเสมอ เรียกว่าต้มไก่ทีเดียวกินได้2 เมนู และบางครั้งหากมีน้ำซุปและไก่ฉีกเหลือ ก็จะนำไปทำข้าวต้มหรือโจ๊กต่อได้อีกมื้อ มีจ้า เอาเส้นอะไร วุ้นเส้น เส้นเล็ก หรือมาม่า เอามาม่าครับ มีมาม่าด้วยเหรอ เมจิถามสีหน้าดูกระตือรือร้น น้องเมย์อยากกินไหมคะ เมย์กินได้ไหมคะ กิน2 อย่างได้ไหมคะ ดวงตาแสนโศกมองเธออย่างวิงวอน หัวใจของชื่นชนกบีบรัดอีกแล้ว น้ำตาเธอเหมือนจะไหลออกมา ยิ่งได้รู้ว่าเด็กหญิงผ่านอะไรมาบ้าง เธอยิ่งอยากดูแลให้เด็กน้อยมีความสุข กินได้สิคะ อยู่บ้านนี้อยากกินอะไรบอก อาจัดให้ทุกอย่าง รอแป๊บนะจ๊ะเด็กๆ เสื้อผ้าของยายหนูเมจิมาถึงในอีกเกือบ2 ชั่วโมงถัดมา มีผู้ชายตัวโตบึกบึนหน้านิ่งขับรถเอามาส่งให้ เด็กหญิงยกมือไหว้อาเมธเอ่ยปากขอบคุณอย่างเด็กมารยาทดี ชายหนุ่มที่น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับชื่นชนกก็ยิ้มอ่อนโยนให้ ทำให้หน้าขรึมๆดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ส่งของให้แล้วก็ลากลับไปเงียบๆ ที่จริงแล้วชายหนุ่มมาถึงสักพักหนึ่งแล้ว และมายืนรีรออยู่หน้าบ้าน ระหว่างที่โทรศัพท์หาเธอ แต่หญิงสาวเผลอวางโทรศัพท์ไว้ในครัว แล้วตัวเองเข้าไปอาบน้ำจึงไม่ได้รับสาย ตลอดเวลานั้นข้าวเหนียวดำที่ถูกปล่อยให้ออกไปขับถ่ายนอกตัวบ้าน ไม่ได้ส่งเสียงใดๆทั้งสิ้น ไม่ได้สนใจคนที่มาอยู่ใกล้รั้ว จนกระทั่งชื่นชนกที่อาบน้ำเสร็จเห็นมิสคอลแล้วออกมาดูที่หน้าบ้าน เจ้าตัวดีจึงจัดแจงวิ่งรี่ออกมาเห่าคนที่ยืนนอกรั้วอย่างจริงจังจนโมจิต้องเอาตัวไปขังไว้ข้างบ้าน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจ้าหมาแสบทำแบบนี้ บ่อยครั้งที่มันจะนอนเล่นสบายใจอยู่ใต้ท้องรถ หรือสำรวจโน่นนี่ไปทั่วบ้านไม่ได้สนใจคนที่เดินผ่านไปมาหรือมาอยู่ใกล้รั้ว จนกระทั่งมองเห็นเจ้านายออกมาจากบ้านนั่นแหละ เจ้าตัวแสบจะวิ่งหน้าตั้งมาทำหน้าที่เฝ้าบ้านเห่าเสียงดังทำขนพองวิ่งลาดตระเวนรอบบ้าน เธอกับโมจิขำกับพฤติกรรมนี้และแอบตั้งฉายาให้ว่าข้าวเหนียวดำการละคร หมาตัวเนี้ยมันฉลาดมากมันคงฟังรู้เรื่องแหละที่พี่นกบอกว่าจะไม่เลี้ยงแล้วถ้ามันยังกัดคนในบ้านมันเลยต้องแสดงสักหน่อยว่ามีประโยชน์เฝ้าบ้านได้ หนูบอกแล้วว่ามันเป็นมนุษย์ต่างดาวปลอมตัวมา น้องชายเธอชี้หน้าเจ้าหมาน้อย คืนนี้เป็นอีกคืนที่ข้าวเหนียวดำหรือก้อนถ่านได้นอนในบ้าน ชื่นชนกหยิบเบาะสีแดงที่ดวิดเคยเอามาทิ้งไว้ให้มาวางที่มุมห้องอเนกประสงค์เปิดพัดลมเพดานเพื่อคลายความอบอ้าว เธอรินน้ำใส่ไว้ให้ในชามใบน้อยไม่ใช่น้ำประปาแต่เป็นน้ำกรองน้ำเดียวกับที่คนดื่มนั่นแหละ แม้บางทีเจ้าตัวแสบจะชอบกินน้ำจากบ่อบัวแต่ส่วนใหญ่แล้วจะโปรดปรานน้ำกรองหรือน้ำดื่มแบบเป็นขวดเป็นพิเศษ กินเยอะกินบ่อยจนเห็นได้ชัด อึฉี่แค่ตรงนี้เท่านั้นนะเหนียวดำรู้ไหม ชื่นชนกชี้หนังสือพิมพ์ที่ปูทับบนผ้าพลาสติกที่วางไว้ให้ใกล้กัน ก่อนหน้านี้เธอเคยให้เจ้าหมาน้อยเข้ามานอนในบ้านแล้ว2 ครั้ง วันแรกเพราะมีงูเลื้อยเข้าบ้านข้างๆแล้วหายไปไหนไม่รู้ เธอจึงกลัวว่ามันจะข้ามรั้วเข้ามาในบ้านเธอ อีกวันก็เป็นวันที่ฝนตกหนักจนน้ำระบายไม่ทัน ครั้งแรกเจ้าตัวแสบถ่ายไว้บนหนังสือพิมพ์ที่ปูไว้ให้ แต่ครั้งที่สองถ่ายเรี่ยราดไว้ตรงหน้าประตูห้องนอนจนเธอเกือบเหยียบ จากนั้นจึงเข็ดไม่ให้เข้าบ้านอีกเพราะไม่อยากมีภาระเรื่องทำความสะอาดเพิ่ม แต่คืนนี้ดวงตาดำขลับที่แสนเศร้าของแขกตัวน้อยทำให้เธอใจอ่อน ยุงจะกัดก้อนถ่านไหมคะ ก้อนถ่านจะร้อนไหมคะ เสียงเล็กๆที่พูดเบาแสนเบาแต่ดังก้องในใจ เลยทำให้เจ้าหมาดำกลายเป็นหมาในบ้านเต็มตัว เช้ามืด ชื่นชนกรู้สึกตัวตื่นขึ้น เธอลุกพรวดขึ้นทันทีที่พบว่าเมจิที่นอนบนเตียงเดียวกันมาทั้งคืนหายไป หันไปมองที่นอนบนพื้นชิดผนังด้านหนึ่ง โมจินอนหลับสนิท เสื้อเลิกขึ้นจนเห็นพุงขาวๆ ผ้าห่มถูกถีบไปอยู่ที่ปลายเท้า กวาดตามองในห้องเล็กๆ ไม่มีร่างน้อยที่ยังเดินไม่ถนัดอยู่ตรงไหนเลย เธอรีบลุกขึ้นจากเตียงไปเดินหาคนหาย ห้องน้ำในห้องนอนว่างเปล่าและแห้งสนิท ในห้องนอนเล็กและห้องน้ำอีกห้องก็ว่างเปล่าเช่นกัน เดินหามาจนถึงห้องอเนกประสงค์ จึงพบภาพที่ทำเอาน้ำตาร่วง เด็กหญิงที่เธอตามหา นอนหลับกอดเจ้าหมาสีดำอยู่บนพื้นห้อง มาถึงตอนนี้ เธอเต็มใจอย่างยิ่งที่จะส่งคืนหมาหลงตัวนี้ให้เจ้าของเดิม แม้เธอและน้องชายจะรักมันเต็มหัวใจแล้ว สำหรับเธอและโมจิ ข้าวเหนียวดำเป็นสมาชิกใหม่ของบ้าน รักแต่ยังไม่ผูกพันมาก แต่สำหรับแม่หนูเมจิแล้ว ก้อนถ่านเป็นสิ่งโยงใยเธอกับอดีตแสนสุขที่ไม่มีวันหวนคืน เธอย่อตัวลงนั่งข้างร่างน้อย ได้ยินเสียงขู่เบาๆมาจากเจ้าก้อนถ่าน แต่พอมันเห็นว่าเป็นเธอ มันก็ขยับตัวลุกขึ้น อย่าเสียงดัง เธอพูดกับมันเบาๆ ก่อนจะช้อนอุ้มเด็กหญิงวัย5 ขวบ ที่น้ำหนักเบาอย่างเหลือเชื่อ พาเข้าไปนอนในห้องนอน ตาสว่างเสียแล้ว เธอเลยเดินเข้าครัวไปหุงข้าว และเตรียมกับข้าวใส่บาตร ตั้งใจอุทิศให้พ่อของหนูเมจิที่เพิ่งเสียชีวิตไป แม้ไม่รู้จักกัน แต่ก็ยังอยากทำบุญไปให้ ทำกับข้าวเสร็จ เตรียมอาหารหมาเรียบร้อย เธอจึงเดินออกมาสำรวจห้องโถงที่ข้าวเหนียวดำนอนอยู่ทั้งคืน หมาน้อยลุกขึ้นนั่งแย้มปากออกยิ้มแบบหมาหมาให้เธอ แกว่งหางจนก้นเล็กๆสั่น แถมยังเดินเข้ามาชิด มาก้มหน้ามุดตรงขาเธอแบบที่ชอบทำ เมื่อสำรวจดูแล้วไม่มีร่องรอยการขับถ่ายที่ตรงไหนเลย ถือว่ามีพัฒนาการ ในระหว่างที่ยังอยู่ในความดูแล เธอคงวางใจให้นอนในบ้านได้แล้ว เมื่อเปิดประตูบ้าน เจ้าหมาที่คงเต็มกลั้น วิ่งรี่ไปยังมุมประจำทันที ฉลาดนะเรา เธอลูบหัวมันเบาๆ ตอนที่มันทำธุระเสร็จแล้วกลับมาเดินเบียด พันแข้งพันขาเธอเหมือนที่ทำอยู่บ่อยๆ เดินกลับเข้าไปในบ้าน ไปปลุกเด็กน้อย2 คนให้ล้างหน้าแปรงฟัน จะได้ใส่บาตรด้วยกัน ใส่แล้วหนูคิดในใจว่าอุทิศให้คุณพ่อนะคะ ชื่นชนกบอกกับหนูเมจิ อุทิศแปลว่าอะไรคะ แปลว่ายกให้ค่ะ พ่อจะได้กินข้าวนี่เหรอคะ เด็กน้อยถามอย่างไร้เดียงสา ไม่หรอกค่ะ ข้าวเนี่ยเราถวายพระ แต่เราอุทิศบุญที่ทำให้คุณพ่อของหนูค่ะ แล้วพ่อจะได้รับไหมคะ เด็กฉลาดยังถามต่อ พูดจริงๆอาก็ไม่รู้หรอกค่ะ แต่เราที่เป็นคนทำบุญ เราจะสบายใจขึ้น จะรู้สึกดีที่ได้ให้ ได้แบ่งปัน ทำอะไรดีๆให้คนที่เรารัก หน้ากลมเล็กพยักหงึกงัก ทำท่าเข้าอกเข้าใจ น่าเอ็นดูจนเธอต้องคว้าตัวเข้ามากอดไว้ พี่นกครับ คนที่วิ่งกลับจากไปเดินสำรวจรอบบ้านร้องเรียก หนูหิวแล้วครับ พระมาแล้วใส่บาตรกันก่อนแล้วเดี๋ยวกินข้าวกันจ้า
วันนี้สมาชิกเยอะเลย
พระภิกษุที่มาบิณฑบาตแถวนี้นานเป็น10 ปีจนคุ้นเคยกับคนทั้งซอยทักขึ้น ท่านยังยิ้มเอ็นดูเด็กน้อยสองคนที่ช่วยกันหยิบถุงอาหาร ขนมและน้ำดื่มใส่ลงในฝาบาตร ส่วนข้าวสวยนั้นยังร้อนอยู่ ชื่นชนกจึงเป็นคนหยิบใส่เอง อย่าลืมอุทิศให้คุณพ่อนะคะ หญิงสาวกระซิบบอกเด็กน้อยก่อนพนมมือรับพร หลังใส่บาตรเสร็จก็เตรียมรับประทานมื้อเช้า เพิ่งตั้งโต๊ะเสร็จ รถของดวิดก็แล่นมาจอดข้างรั้วบ้าน ข้าวเหนียวดำส่งเสียงเห่าต้อนรับแขกเหมือนเคย เธอเลยบอกน้องชาย ให้นำชามอาหารล่อ ให้เจ้าหมาน้อยเดินตามไปตรงสวนกระถางข้างบ้าน แล้วขังไว้ในนั้น ดวิดไม่ได้มาคนเดียว แต่มีลูกน้องคนที่เอาของมาส่งเมื่อวานขับรถมาให้ สีหน้าของชายหนุ่มทั้งสองดูอิดโรย ดวงตาแดงเรื่อ แต่กลิ่นหอมสะอาดสะอ้าน แสดงว่าคงกลับบ้านไปอาบน้ำก่อนจะมาที่นี่ กินข้าวกันมาหรือยังคะ เธอถามตามประสาเจ้าบ้านที่ดี
ยังเลยครับ แต่เดี๋ยวให้เมธออกไปซื้ออะไรมากินกัน
ฉันมีเครื่องต้มกาแฟ มีพวกบิสกิตอยู่ที่โต๊ะนั่น บริการตัวเองได้เลยค่ะ เธอชี้ไปที่เคาน์เตอร์ไม้ตัวเล็กตรงมุมห้อง
แล้วเด็กๆ
เช้านี้มีทั้งข้าวสวยและข้าวเหนียวหมูทอด ปลาแดดเดียวทอดค่ะ ที่จริงก็มีเยอะเลย คุณสองคนกินด้วยกันไหมคะ
แค่ได้ยินก็น้ำลายสอแล้ว ตั้งแต่ที่ออกไปเมื่อวานแทบไม่ได้กินอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย
ดวิดบอกเสียงอ่อย
มาบ้านคุณนี่ดีจัง ผมอิ่มท้องตลอดเลย
รอสักครู่นะคะ
ผมไปช่วย
เขารีบอาสาแล้วเดินตามเธอเข้ามาในครัว ยืนตรงนั้นดีกว่าค่ะ รอรับถาดแล้วยกออกไป เธอชี้บอกให้เขายืนหน้าประตู แต่เมื่อเห็นสีหน้างงๆของเขาเธอก็หัวเราะออกมาเบาๆคุณตัวโตเข้ามาแล้วเต็มครัวฉันเลยแล้วเราก็คงจะเดินชนกันอีกเพราะฉะนั้นยืนรอตรงเนี้ยดีที่สุดค่ะ
ครับผม
เขารับคำเสียงนุ่มแต่ดวงตาดูวิบวับเหมือนกำลังคิดอะไรซนๆทำให้ใบหน้านั้นดูอ่อนเยาว์ลงมากคุณอายุเท่าไหร่อะคะชื่นชนกอดถามไม่ได้บอกได้ไหมคะหรือเป็นความลับ
อยากให้คุณทายนะแต่ผมก็กลัวคำตอบคุณ
เขาตอบเล่นลิ้น30เธอเดาทันที
ดีจัง
เขาพูดแล้วยิ้มแสดงว่าคุณอายุเกิน30
2 ปีครับคุณทายน้อยไป2 ปีแสดงว่าหน้าผมยังอ่อนกว่าวัย
เธอพยักหน้าตอนที่ส่งถาดอาหารให้เขา และเมื่อเห็นเขาอ้าปากเธอรีบยกมือห้าม ไม่ต้องทายอายุฉันค่ะไม่อยากเสียความมั่นใจ
ยังไงก็เด็กกว่าผม อยากเรียกผมว่าพี่ไหม
เธอกลอกตาไปมาเพราะยังนึกไม่ออกว่าอยากไหม เขาหัวเราะ
เอาที่คุณสบายใจ
หลังอาหารเช้าที่สองหนุ่มและเด็กๆกินกันอย่างอร็ดอร่อยก็ถึงเวลากล่าวลากัน โมจิเศร้ามากเด็กชายเดินเข้าไปข้างบ้านไปกอดข้าวเหนียวดำไว้แน่น ชื่นชนกเก็บข้าวของของข้าวเหนียวดำใส่กล่องส่งให้คนของดาวิดมารับไปเก็บที่ท้ายรถ เจ้าของบ้านสาวกอดลาเด็กหญิงเมจิก่อนคุณอาหนุ่มจะอุ้มหลานสาวไปนั่งรอในรถ เบาะนอนของก้อนถ่านถูกนำไปไว้ที่เบาะหลังตามความประสงค์ของเด็กน้อยพร้อมนะคะ ชื่นชนกถามดาวิดและเมธาที่ยืนรออยู่ในรั้วบ้าน ข้าวเหนียวดำหรือก้อนถ่านที่ถูกใส่สายรัดตัวเรียบร้อยถูกปล่อยออกจากด้านข้างบ้าน มันวิ่งเร็วรี่ตรงมายังหน้าบ้านแล้วมาหยุดชะงักเมื่อเห็นผู้ชายตัวโตสองคน เจ้าหมาน้อยยืนนิ่งเนื้อตัวเกร็งเครียดเบิงตามองแบบระแวดระวัง เมธายืนนิ่งอย่างที่ชื่นชนกแนะนำส่วนดาวิดทรุดตัวลงนั่งช้าๆเขาดีดนิ้วเรียกเจ้าหมาน้อย ตอนแรกมันค่อยๆเดินเข้าไปหา แต่แล้วจู่ๆก็พุ่งเข้าจู่โจมเหมือนคราวที่แล้วมันงับเข้าที่เท้าซึ่งสวมรองเท้าแตะหนังสานแบบผู้ชายพยายามจะกัดและสะบัดไปมา ชายหนุ่มกระชากขาหนีแต่หมาน้อยไม่ยอมแพ้ทั้งขู่คำรามทั้งพยายามจะกัดอย่างจริงจัง ชื่นชนกที่หายตกใจแล้วรีบพุ่งเข้าไปรวบตัวมันไว้แล้วร้องบอกสองหนุ่ม ออกไปนอกรั้วก่อนค่ะ แม้จะตัวเล็กแต่เรี่ยวแรงไม่น้อยตามดึงไว้ได้แค่แป๊บเดียวเจ้าหมาน้อยก็หลุดมือและแน่นอนว่ามันพุ่งตรงเข้าหาดวิดอย่างดุร้าย แม้ชายหนุ่มและลูกน้องจะออกไปยืนนอกรั้วแล้วแต่เจ้าหมาแสบยังเห่าเสียงดังสลับขู่คำรามและกระแทกลูกกรงของรั้วบ้านจนได้ยินเสียงดังกึงกัง คุณถอยรถหลบไปทางโน้นก่อนขอฉันเก็บเจ้าตัวนี้ก่อนแล้วเราคุยกัน เพราะเมจิคือเจ้าของตัวจริงของก้อนถ่าน แม้จะขังหมาเรียบร้อยแล้ว แต่ชื่นชนกเลือกเดินออกไปนอกบ้าน ไปยืนคุยกับดวิดข้างรถของเขา โดยมีหนูเมจิที่กดกระจกด้านหลังลงแล้วร่วมคุยด้วย เราเอาก้อนถ่านกลับบ้านไม่ได้หรอคะอวิทเสียงเด็กน้อยสั่นเครือสีหน้าเศร้าโศก
อาคิดว่ายังไม่น่าเอาเจ้าก้อนถ่านไปบ้านเราตอนนี้ นอกจากหนูแล้ว มันไม่คุ้นกับใครที่บ้านเราเลย กลัวว่าจะไปกัดคนอื่นเหมือนที่กัดอา
ตอนนี้ดวิดนั่งอยู่บนเบาะข้างคนขับ ให้เมธาช่วยทำแผลที่เท้าให้ รอบนี้เจ้าก้อนถ่านร้ายกาจกว่ารอบที่แล้ว นอกจากรองเท้าที่ขาดแล้ว เขามีทั้งรอยช้ำจากเขี้ยว และมีรอยแผลเลือดซิบอยู่ 2-3 รอย ตา แม่คิดถึงก้อนถ่าน เด็กน้อยพูดไปน้ำตาไหลไป ชื่นชนกขยับตัวเข้าไปชิด ลูบหัวทุยเบาๆเพื่อปลอบโยน
ถ้าเป็นแบบนี้จะได้ไหม
ดวิดมองหน้าหลานสาวแล้วหันมามองชื่นชนก
ผมฝากคุณเลี้ยงเจ้าหมาน้อยไว้ก่อน